สวัสดีค่ะ ราศีมังกรหรือลัคนามังกร คลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมังกรค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ไพ่พลังงานหลักของเจ้าชะตาก็คือไพ่ของเก้าเหรียญราชินีเหรียญนั่นเองนะคะ ก็บางท่านอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็น คนที่มีคนรักก็เหมือนไม่มีนะคะ หรือว่ามีความเพียบพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าขาดแค่คนรักที่เข้ามาเติมเต็มอะค่ะ เก้าเหรียญนะคะ อีกหนึ่งเหรียญนะคะ ก็จะเต็มสิบแล้วนั่นเองนะคะ ก็ความหมายก็ยังหมายถึง เศรษฐีนีได้ด้วยนะคะ หรือเร็วๆนี้คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินได้ด้วยค่ะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ค่อนข้างที่จะยึดติดอยู่กับเรื่องราวในอดีตที่อาจจะเก็บมาฝันร้ายอะค่ะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ สายตา เรื่องของเอ่อ อาการปวดหัวอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาการเจ็บป่วยอะนะคะ จากตัวคุณเองหรือว่าคนรอบข้างได้ด้วยค่ะ คุณกำลังยึดติดอยู่ระหว่างสองเส้นทางเลือกอะค่ะ ที่เป็นอดีตที่ยังฝันร้ายนะคะ กับปัจจุบันที่มันมีความสุขอะค่ะ การเฝ้ารอคอยใครสักคนหนึ่ง แล้วก็การอยากจะ move on หนีไปไกลๆจากตรงนั้นน่ะนะคะ ก็แม่มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะไม่รู้ทิศทางของตัวเอง หรือว่าไม่รู้ใจของตัวเองอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีบางอย่างอะค่ะ ที่ผูกมัด คุณทั้งสองไว้อยู่นะคะ อย่างเช่น ความรู้สึกที่ ตกหลุมรักนะคะ ก็เป็นอะไรที่เป็นบ่วงโซ่ที่ผูกมัดกันอยู่ได้ด้วยนะคะ ความรักความลุ่มหลงนะ หรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับพันธสัญญา เรื่องของบุตร เรื่องของทะเบียนสมรส เรื่องของภาระหน้าที่ที่มีร่วมกันนะคะ เป็นบ่วงโซ่ที่คล้องกันอยู่นะคะ แต่ทีเนี้ยมาพร้อมกับพระสังฆราช สิ่งที่ถูกใจอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ แต่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ มันทำให้คุณเครียดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ ทั้งเดวิลแล้วก็พระสังฆราชอะ คุณต้องอยู่กับความรู้สึกผิดนะคะ หรืออยู่กับสิ่งที่มันผิด และคุณจะต้องพยายาม move ตัวเองให้ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ การไม่ผิดต่อศีลธรรมอะค่ะ ตอนนี้ค่ะแม่หมอมองว่าสมองของคุณกำลังตีกัน แล้วก็สับสนไปหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งพยายามที่จะเฉไฉไปโฟกัสในเรื่องอื่นนะคะ เรื่องหน้าที่การงานหรือสิ่งใหม่ๆก็ตาม แต่สุดท้ายความคิดก็วนกลับมาที่ลูปเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูกันค่ะ แล้วความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีมังกรนะคะ มีต่อราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเขานะคะ ไพ่ของ The Star ค่ะ ก็ช่วงนี้ถ้าคนรักเจ็บป่วยก็จะได้รับการรักษาเยียวยาแล้วก็หายดีในที่สุดนะคะ การใช้ชีวิตอย่างมีความหวังครั้งใหม่ การถูกเยียวยาหัวใจร่างกาย ก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาอาจจะชิลๆสบายๆ เริ่มปลงเริ่มปล่อยวางนะคะ เริ่มมีความหวังครั้งใหม่ และยังหมายถึงการที่ตัวเขาอะค่ะอยากจะกลับมาคืนดีได้ด้วยนะคะ เขายังมีความหวังเสมอถ้าเขาอยากจะกลับมาคืนดีอะค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะห่างกันสักพักก็ได้ แต่นับเป็นช่วงเวลาที่เอ่อก็สบายใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เหมือนทำใจมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ค่อนข้างอัปดาวน์แน่นอนไม่ได้นะคะ มีเรื่องของการอยากจะเอาชนะ การเอ่อแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น การเอ่อ ต่อสู้บางสิ่งบางอย่างค่ะ ในด้านของ การกระทำแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะคะ รู้สึกสับสนอาจจะมีเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง คนรักเก่ากับคนรักใหม่อะไรเงี้ย คือตัวเขาอะค่ะ กับการประชดประชันในคำพูดที่เหมือนกับว่า คนอื่นน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ การประชดประชันว่ามีความสุขดีอะนะคะ การทะเลาะกันความขัดแย้งที่ไม่มีใครยอมใครค่ะ จนกระทั่งตัวเขาเริ่มรู้สึกสับสนนะคะ ก็ ทะเลาะกันเขาไม่รู้ว่าคุณมีความสุขที่คุณพูดแบบนั้นทำแบบนั้นจริงๆหรือไม่ หรือว่าคุณแค่อยากจะเอาชนะเขาอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาอยากจะอยู่คนเดียวสักพักอะนะคะ เพื่อทบทวนอดีตทบทวนบทเรียน บางครั้งก็เริ่มแบบปลงเริ่มปล่อยวางอะค่ะ เขาอยากจะเริ่มจริงจังกับชีวิต อยากจะพบกับทางออกหรือแสงสว่างที่มันแท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แม่หมูมองว่าราศีมังกรกับคนรักอาจจะเป็นช่วงที่เราถ้าอยู่ใกล้กันเราอาจจะคุยกันน้อยลง หรือว่าอาจจะเป็นช่วงของการห่างกันสักพักก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเขาต้องการสันโดษต้องการอยู่เงียบๆอยู่แบบสงบสุขอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เหมือนกับ เวลาทะเลาะกันอะ ไม่รู้ว่ารักหรือว่าไม่รักหรือว่าที่ทะเลาะเนี่ยประชดประชันว่าคนอื่นดีกว่า หรือว่าอยู่คนเดียวมีความสุขจริงๆอะค่ะ เขาไม่รู้ว่าสิ่งไหนที่มันคือความจริงอะค่ะ แล้วก็ไม่เหมือนกับทำตัวไม่ถูกอะนะคะ ต่างคนต่างเงียบอะค่ะ แต่ก็ยังเก็บความรู้สึกถึงแม้ว่าอาจจะไม่แสดงมันออกมานะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ภายในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ ต้องบอกเลยว่าทั้งรักทั้งเหนื่อยนะคะ เหนื่อยเพราะว่าคำพูดหรือการกระทำหรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเหมือนมาทิ่มแทงหัวใจมากๆเลยค่ะ แต่ก็ด้วยความผูกพันไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ แม่หมอมองว่าต่อให้อ่าเสียใจแค่ไหนนะคะ อยากที่จะปล่อยมือจากกันไป หรือว่าน้อยใจในสิ่งใดๆก็ตามอะค่ะนะคะ หลายๆอย่างอาจจะรู้สึกอึดอัดและไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้ว The Star ค่ะ หมายถึง เอ่อ การทำใจก็ได้นะ หรือว่าการกลับมาแล้วก็คืนดีเหมือนกับว่าพอเราแบบไม่คาดหวังอะค่ะ ก็เหมือนชิลๆเรื่อยๆอะนะคะ ก็กลายเป็นว่า อ่า ตัวคุณเองอาจจะพยายามไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ หรือว่า อ่า คือความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเหมือนช่างมันเถอะ แล้วก็อยาก ยังอยากที่จะไปต่อด้วยกันอยู่อะค่ะ ก็พยายามที่จะควบคุมอารมณ์แล้วก็ประคับประคองอะนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนก็ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ ก็ยังทะ อ่า ยังทะเลาะกันอยู่ แล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ในปักนี้อะค่ะ คุณอาจจะเริ่มแบบเคยชิน เริ่มที่จะ อ่า รู้สึกเหมือนมองข้ามนะคะ เรื่อง เรื่องเดิมๆอะค่ะ เพื่อที่จะปลงแล้วก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางไปโฟกัสในหน้าที่การงาน แล้วก็ให้ความสัมพันธ์มันไปแบบเนี้ยเรื่อยๆ เพราะว่าอยากจะประคับประคองไปด้วยกันอยู่ บางท่านอาจจะผูกมัดกันด้วยเงื่อนไขภาระหน้าที่เรื่องของบุตร เรื่องของ เอ่อ หน้าที่การงานร่วมกันอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ต้องเป็นสุขภาพของตัวคุณเองอะนะคะ ระวังเรื่องของความคิดอะค่ะ ต้องบอกเลยว่านะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเองนะคะ จะมี คนไกลนะคะที่จะกลับมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะค่ะ เป็นครอบครัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อให้เครียดแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์กับเรื่องราวในอดีต หรือว่าการแบบนำมาคิดแล้วเก็บมาฝันร้ายอะค่ะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้คือรักษาตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็เอ่อมีเวลาให้กับคนรอบข้างด้วย ดูแลทางร่างกายตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยอะค่ะนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายสลายออกไปด้วยตัวของมันเองอะค่ะ แล้วคุณจะกลับมา อ่า มี ชีวิตชีวานะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ให้อยู่กับความจริงนะ ระมัดระวังหน่อยค่ะ อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผล การคิดไปเอง การมโนหรือว่าการ การคิดวนๆนะคะ นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอารมณ์เซนซิทีฟอะ แล้วมันเหมือนจินตนาการเยอะไปหน่อยอะค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดคำพูดการกระทำด้วยนะคะ การตัดสินใจช่วงนี้อะค่อนข้างที่จะแบบ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ไพ่บอกว่า เอ่อ อย่าพาตัวเอง คือแย่ลงไปใน คืออย่าทำให้ตัวเองแบบสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ คุณสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าอ่อนแอ อย่าคิดลบ อย่าอยู่กับพลังงานลบ สังคมลบ ผู้คนลบๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาต้องผ่านพ้น อารมณ์แบบนี้ให้ได้อะค่ะนะคะ อารมณ์ของทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนอารมณ์ของเดวิลอะค่ะ เหมือน อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี ในลูปเดิมอะค่ะ วนเหมือนเลขแปดอะนะคะ เขียนไปเท่าไหร่มันก็ไม่หลุดพ้น เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะหลุดพ้น ไพ่บอกว่าใช้เวลาของคุณค่ะ เพื่อที่จะได้ทบทวนศึกษารายละเอียดนะคะ ให้ชัดเจน เพื่อที่คุณนะคะ จะได้ตัดสินใจที่มัน อ่า ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีความยุติธรรมมากที่สุดอะค่ะ รายละเอียดต่างๆ จะช่วยในการตัดสินใจของคุณนั่นเองนะคะ แต่คุณจะต้องอยู่กับความจริงแล้วออกมาจากการคิดลบก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเอง จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ของสิบคทาหมายถึงการประคับประคองอะนะคะ ก็การกลับมารักตัวเอง รักคนที่เขารักเรา รักครอบครัวนะคะ เลี้ยงดูบุตรอย่างชาญฉลาด แล้วก็ เอ่อ อยู่กับเพื่อนๆที่คุณรักที่คุณหวงแหน หรือว่าผู้คนที่คุณสามารถไว้ใจได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าคุณจะต้องกลับมารักตัวเอง หรือว่าการให้โอกาสใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีมังกรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสดราศีมังกรมาเริ่มต้นอัปเดตในโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณ ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนี้กันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้อะค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองอะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มี อ่า เพื่อนมีผู้ร่วมงาน มี อ่า ข่าวสารทางไกล การติดต่อทางไกลนะคะ ก็มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนั่นเองค่ะ ก็คนโสดแม่หมอมองว่าน่าจะไม่เหงานะคะ บางท่านอาจจะคุยออนไลน์แชททางไกลอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสบายใจนะ คุยแล้วแบบอยากคุยต่อ แต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์มันไม่ มันไม่มีจุดหมายปลายทาง มันไม่ชัดเจนนะคะ บางท่านอาจจะ อ่า เคยคุยอยู่กับคนที่มีความแตกต่างกันมากๆ ในด้านของอายุ ในด้านของ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม หรือว่ามีความแตกต่างกันในด้านของ เอ่อ ตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ ไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นการบังเอิญมาเจอกันนะคะ การ เอ่อ แนะนำหรือการเข้าสังคมบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ จากลูกค้าอย่างงี้ได้ด้วยนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ชัดเจนไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้ใช่ ต่อให้ดี ต่อให้มีความสุข แต่สุดท้ายมันก็ต้องจบลงอยู่ดีอะค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ใช่คนของคุณนั่นเองนะคะ ก็คนโสดก็ยังคงครองโสดอยู่นะ แต่โสดแบบ โสดแบบเป็นเศรษฐีนีค่ะนะคะ โสดแบบ ต้องเรียกว่ามีความมั่นคงในตัวเองนะ หรือบางท่านอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ก็คือโสดแล้ว เอ่อ รวยนะคะ โสดแล้วมีข่าวดี อาจจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ คนโสดก็มีคนคุยด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ายังไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่สมหวังก็ตามนะช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ คนโสดปากไม่ตรงกับใจนะคะ บางท่านน่ะอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่เปิดใจ ฉันอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในใจยังรู้สึกเหงาแล้วก็หวั่นไหวนะคะ หรือบางท่านน่ะ คือเหมือนเจ็บแล้วเจ็บอีกอะ จนตั้งกำแพงสูงให้กับตัวเองเลยนะคะ ช่วงนี้จะมีคนที่เขาสนใจในตัวคุณ เขาอยากที่จะเข้ามาในเซฟโซน อยากรู้จักคุณมากขึ้น แต่คุณอาจจะไม่ต้องการน่ะ คุณรู้สึกว่าพอแล้ว ครั้งต่อไปของฉัน ฉันจะเป็นคนที่เลือกเอง แล้วก็ขอเป็นคนที่ไกลๆอะค่ะ คนใกล้ๆไม่ ไม่ขอติดต่อดีกว่าอะไรประมาณนี้ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเก็บใจไว้ให้รักแท้เท่านั้นนะคะ คนโสดเป็นคนที่รักใครรักจริง เพราะฉะนั้นคุณจะยึดติดแล้วก็เครียดอยู่กับตรงนี้อะค่ะ แม่หมอไม่อยากให้คุณเครียดนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ สามถ้วยที่ล้มไปก็ยังมีสองถ้วยที่อยู่ข้างหลัง คนเรามักจะมองแต่สิ่งที่มันพังไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังเราจะมองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นความหวังใหม่ๆกำลังมีอยู่นะคะ กำลังเกิดขึ้นนะคะ บางท่านเคยผิดหวังนะคะ ผิดอกหักรักคุด ไปตกหลุมรักคนที่เขาอายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นเด็กกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกเลยว่าในปักนี้จะมีคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาเข้าใจคุณนะ แต่เขาก็ยังพยายามที่จะแบบ คือเข้ามาติดต่อสื่อสาร แล้วก็พูดคุยกับคุณอยู่อะค่ะ กลายเป็นว่าตัวคุณเองรู้สึกเบื่อ แล้วก็รำคาญเขานะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ คนที่ต่างชาติต่างศาสนาอย่างเงี้ยค่ะ ได้ด้วยนะคะ และยังหมายถึงคนเก่าหรือเพื่อนผู้ร่วมงานอย่างงี้ได้ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าในปักเนี้ยแม่หมอมองว่าคุยได้นะคะ แต่ว่าก็คือไม่อยากให้คาดหวังมากจนเกินไป แต่อย่าปิดกั้นปิดใจทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญแสดงความรู้สึกของคุณออกไปด้วยนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ลดกำแพงอีโก้ของตัวเองลงอะค่ะ แล้วคุณจะ อ่า หายจากความกังวลมากขึ้น แล้วก็เปิดใจเปิดโอกาสให้กับสิ่งดีๆเข้ามาด้วยอะค่ะนะคะ การที่ เข้มแข็งมากจนเกินไปก็ไม่ดีอะค่ะ อ่อนแอเกินไปก็ไม่ดี แต่ว่า เอ่อ บางครั้งถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งก็ลองพูดลองปรึกษาได้นะคะ คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเพอร์เฟกต์ตลอดเวลานะนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะย้อนกลับมา แค่เราทลายกำแพงบางอย่างลงอะค่ะนะคะ สิ่งดีๆก็กำลังจะย้อนกลับมาหาตัวคุณด้วยนะคะ ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาไพ่บอกว่าลองศึกษาเรียนรู้เขานะคะในระยะยาวอะค่ะ เหมือนการกลับไปเรียน ที่โรงเรียนก็ได้นะคะ หรือว่าการทำอะไรบางอย่างที่เป็น long term project อะค่ะในระยะยาว ก็คนโสดอะค่ะ ถึงเวลาที่คุณต้อง move on จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกล ได้ไปศึกษา อ่า ได้เรียนต่ออย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าได้แบบเข้าสังคมหรือทำอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่า หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีเลย คือในระยะยาวอะนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะแบบ ออกมาจากอดีตแล้วเลือกความสุขอะ แสงสว่างนำทาง คือแม่หมอมองว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางเกิดขึ้น เป็นการเดินทางของชีวิตที่คุณจะพบกับสังคมใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอะค่ะ ก็นำมาสู่การเริ่มต้นใหม่ๆของตัวคุณเองด้วยอะนะคะ และยังหมายถึงตัวเลือกใหม่ๆด้วยอะค่ะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาตินะคะ เพื่อนผู้ร่วมงานหรือว่ารักทางไกลได้ด้วยอะค่ะ หมายถึงธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีมังกรค่ะ ก็ชีวิตของเจ้าชะตากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีมังกรคนโสดด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ